ครับ พี่เสือแปรงฟันไหม
ไม่เป็น
แปรงแล้วครับ พี่เสือแปรงแล้วครับ สวัสดีค่ะ ใช้นิดเดียว ไปค่ะ อันนี้อะไรลูก ยาอะไร อันนี้ยาสีอะไร
อาทิตย์
อา อาอะไร
อาทิตย์
อารมณ์ดี
อุดมดี
อารมณ์ดี
พี่มัดผมก่อน
อืมอะไรแม่ อืม อืม อืม
แปรงฟันให้เป็ด
พี่เสือท่อง เอ บี ซี ให้แม่ฟังหน่อยเด้อ เอา one ก็ได้ one two แม่เอาไปแม่
วันดูชีโอ
five
โอเดียว
นี่นี่เป็ดอยู่นี่เป็ดมาแล้วเร็วเร็วเร็วแปรง
อื ม
เป็นไอ
ฟันให้เป็ด
อืม
เอาเอา เอาขาขึ้นมาลูก
อืม อืมแค่นิดเดียวฟองเต็มปากนะ อืม นับก่อน one two three เร็ว เอาเป็ด เอาเป็ดลงเต็มอ่างแล้วแม่ได้บ้วนปากตรงไหนอะลูก หืม
เอ บี ซี กันลูกเอา one two three กัน one two three
อืม อืมแม่ ของแม่
คุณแม่ ของพี่จ๋า
โนของพี่เสือพี่เสือใช้ไม่ได้เลยลูกของแม่
ของแม่
ไม่ใช่แปรงฟันของเด็กนะคะของของแม่
ของแม่
อืม อืม อืมอืม ร้อนไหมครับ
ของแม่ก่อน
อืม
สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
ป้าเอ้ค่ะ
แปรงฟันให้เป็ดเหรอลูก
อืม
แปรงฟันให้เป็ด
อืม นะคะให้เป็ด อืม มันเป็นแปรงฟันที่วุ่นวายมาก
ฟันเป็ด ฟันเป็ดสะอาดหรือยังครับฟันเป็ดสะอาดหรือยังครับ
อืม แม่บ้วนปากหน่อยอะลูก น้องโน
อืม
อืมอืมอืม อืมหอมมาก นับด้วยลูก one two อือเป็ดเต็มอ่างเลย อืม ใครน้ำลายบูดตอนเช้าเนี่ย ท้าให้ลองเลยค่ะ ให้เห็นยังไม่บูดเลยอ่ะ อืม
เออดูดูพี่เสือเออ
อืม
เออเออ
เสือก็แปรงด้วยอืม
เออเออ เออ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 
ขอแปรงให้เสร็จก่อนนะคะ
เก่งมากดูพี่เสือแปรงฟันเลย
อืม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  อืม อืม อืม
ลุกขึ้นยืนเลยลูกพี่เสือลุกขึ้นยืนเลย เก่งมาก
ของแม่
ของแม่ครับ
อืม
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 อะไรของพี่เหลือเนี่ย
พี่จ๋า
อืม อืมอืม โอเคไหมครับ แปรงดึงเลยอ้วก ลูก อือหือ เป็ดอะไรเนี่ย อาบอะไร
อาบน้ำ
แล้วอะไรอีก
อาบน้ำในเหรอลูก เป็ดอาบน้ำในคลอง โอ้โหตา ตา ตายิ้ม
ฮะกกกก
เก่งอะไรสิ เป็ดอาบน้ำในคลอง
เฮ้ย
อาบน้ำลง
ตัวนี้เป็นยาสีฟัน
ไม่ จอยสีฟัน
ยาสีฟันอารมณ์ดีนะคะ
อารมณ์ดี
ตัวนี้มีสารสกัดจากกัญชง กัญชงเป็นน้องของกัญชาเป็นกัญชงค่ะแม่แม่ใช้แล้วเป็นไงมั่งตอนนั้นอะตอนนั้นแม่บอกแม่ปวดฟันเหงือกบวม แล้วอีฟก็ให้หลอดแม่ไปเล็กๆแล้วก็ไปลองใช้ประมาณ สองวันได้เนาะ
ใช่
แล้วแม่อาการเป็นไงบ้าง
แล้วก็ตอนแรกอะเหงือกแม่บวม
อ่า
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็ พอแปรงนี่ไปสองสองสามหนน่ะ
อืม
ไม่บวมไม่ปวดเลย
สามสามแค่สามหนแค่สามครั้งนะคะ ไม่บวมเลยไม่ไม่ไม่มีอาการอักเสบของเหงือกเลยปกติแบบ
ไม่ปวด
ปกติแบบเออมันจะมันจะปวดปวดเหงือกใช่ไหมอ่าพอใช้ไปแค่สามครั้งนะคะก็รู้สึกว่าเหงือกมันไม่เจ็บแล้วอะแม่บอกเฮ้ยแม่คิดไปเองหรือเปล่าลูกอะไรอย่างเงี้ยบอกจริงๆเพราะว่าตัวนี้มันมีสารสกัดแบบกัญชงนะคะมัน
อ่า ปวดเหงือก อืม
ขอ
มันบรรเทามันบรรเทาฤทธิ์อาการมันเหมือนแบบมันช่วยยับยั้ง
อ๋อ
บรรเทาอาการปวดได้ ใครแบบปวดฟันเหงือกอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากแบคทีเรียนะคะ ปวดฟันอักเสบจากแบคทีเรียนะคะ ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้อีฟใส่สมุนไพรไม่ใช่แค่กัญชงนะคะ ใส่ตัวอื่นไปด้วย
รถนั่ง
ถึงสิบเจ็ดชนิดด้วยกัน
นั่งนั่งเออนั่งนั่ง
คือเยอะมาก
โอที่
หัวทิ่มกันหัวทิ่ม
หัวทิ่ม เยอะมากค่ะตัวเนี้ย
ลงไหมลงไหมเดี๋ยวยายลง
ไม่
แล้ว
ให้ค่ะ
ลง
และใส่เกลือ
เอาใส่เลยเลย
ลง
และใส่เกลือสีชมพูด้วยนะคะ ก็จะมีรสเค็มนิดๆ แต่ไม่ได้เค็มมาก อ่า เป็นเกลือ เขาเรียกว่าเป็นเกลืออะไรนะ เป็นเกลือเหมือนแบบ เป็นเกลือฮิมา ฮิมาลายันปะ
เอาใส่
ฮิมาลายันหรือฮิมาลัยอะไรสักอย่างลืมชื่อไปละ เออนั่นแหละ เกลือสีชมพู อุ้ยตายแล้วทำไมฉันจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยทำให้ฟันขาวมีการพูด้วยนะคะ โอ้ย หลายอย่าง หลายตัวมาก
เจ็ด
สิบเจ็ดชนิดค่ะ
โออี
บอกตรงๆว่าอีฟอีฟเองก็ยังจำไม่หมด ได้แต่แบบหยิบใส่ หยิบใส่ หยิบใส่เข้าไปนะคะ สารสกัดที่อีฟโพสก่อนหน้านี้ที่มันแบบสีเข้มๆอันนั้นนะคะ คือ คือการพลู คือแบบใส่ ใส่ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเขาก็ช่วยแบบ
โอ้ ไม่สวยจังเลยอะเปิดแล้วอะ
ต้านการอักเสบได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยแบบฟันขาวได้ด้วย ช่วงนี้เนาะแบบคลินิกเราก็ไม่กล้าเข้า เอ้ย คลินิก อ่า คลินิกหมอฟันเราก็ไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ย ก็อีฟก็ได้ตัวนี้แหละค่ะ ที่แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปหาหมอฟันบ่อยๆ นี่ ยาสีฟัน
มาจับมือยาย
กัญชงอารมณ์ดี ใครได้แปรงแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบ
จับมือยายแล้ว
มันสดชื่น มันเป็นยาสมุน มันเป็น มันเป็นยาสีฟันสมุนไพรแบบว่าสมัยใหม่นะคะ ไม่ใช่แบบว่าสมุนไพรสมัยเก่าแบบค่ำคึแบบแปรงแล้วเข้าปากแล้วแบบ ต้องรีบแปรงให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ทุกคนสังเกตเห็นอีฟไหมว่าอีฟก็ยังแปรงไปได้เรื่อยๆ เล่นกับลูกคุยกับลูกได้เรื่อยๆ คือรสมันรสชาติมันไม่ได้แย่ค่ะ แล้วรสชาติมันรู้สึกว่า ยาสีฟันสมัยใหม่ ปัจจุบันอีฟว่าอีฟว่า ก็อาจจะสู้ไม่ได้ด้วย เออ อันนี้คือยาสีฟันสมุนไพรนะคะ แต่รสชาติเอยกลิ่นเอยอะไรของเขาเอยคือ คือไม่ทรมานอะรู้สึกสบาย รู้สึกแบบมีความสุขกับการแปรงฟันนะ